แล้วก็พวกทาโก้ที่เรากินกันส่วนมากที่เราชอบกินอาหารเม็กซิกันเราชอบกิน Tex-Mex นะเราไม่ได้ชอบกิน authentic เม็กซิกันเลยเว้ย authentic เม็กซิกันนี่จะเป็นเหมือนยากหน่อยแบบอย่างจะคล้ายๆอาหารไทย street food ด้วยอย่างเช่นเออแต่ไม่มีใครเป็นเหมือนกูวะรู้ว่าตอนเด็กๆอ่ะกูเป็นอีสุอีใสอ่ะแล้วก็ถ้าท่านผู้ชมอยากทำง่ายๆวันนี้ผมก็เลยซื้อมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับมันเป็นผงกัวคาโมเล่นะครับถามว่าผงเนี่ยช่วยอะไรนะครับเพื่อช่วยเพิ่มรสชาตินะแต่จริงๆเนี่ยผมชื่นชมเขามากนะเหมือนแบบเขาเป็นเขายังเด็กอยู่เลยแล้วเขาเหมือนแบบมานั่งทำกันอ่ะฉลาดมากแล้วขายดีมาก ผมถ่ายงาน บี เอ็ม เสร็จแล้วนะครับแล้วก็วันนี้มาเจอเฮียวิทย์อย่าลืมไปติดตามดูด้วยนะเจอเฮียวิทย์อีกแล้วคุยเรื่อง บี เอ็ม สนุกมากใครรักรถต้องดูเลยนะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยผมอ่ะจะได้ไปลอง บี เอ็ม เอ็ม สาม ซี เอส ด้วยนะเขาเอาให้ผมลองไปขับข้างนอกเลยแต่ผมลองไม่ได้นะครับเพราะว่าผมต้องกลับไปถ่ายครัวอ้ายฟานเพราะฉะนั้นอยากกินอะไรกัน
มีอันนึงอยากให้พี่ทำ
อืม
ที่เขาฮิตตอนเนี้ยที่เขาเอาขนมมาใส่ทำนาโช
อ๋อนาโช่
เออ
ได้รู้ไหมว่าไอ้ร้านนั้นน่ะเขาเป็นเหมือนแบบเด็กนักเรียนใช่ไหมเด็กนักศึกษาผู้หญิงอ่ะ
อ่า อ่า
เขาน่าจะเป็นลูกครึ่งอ่ะเขาติดต่อมาใน
อ่า
ไอ จี ด้วยนะมาบอกว่าพี่อยากให้กูไปลอง
เหรอ อ๋
ที่ร้านเขาอ่ะผมชื่นชมเขามากนะเหมือนแบบเขาเป็นเขายังเด็กอยู่เลยแล้วเขาเหมือนแบบมานั่งทำกันอ่ะฉลาดมากแล้วขายดีมากไปติดตามร้านเขาก็ได้นะร้านที่ดังอยู่ตอนนี้ไปกินนะแบบผมว่าเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมอ่ะแบบเด็กเขาคิดได้แล้วเขาแบบทำดีแล้วดูดีด้วยแต่เดี๋ยวผมทำให้ดูเพราะว่าผมก็ชอบทำแบบนี้เหมือนกันชอบกินงั้นเดี๋ยวเราทำนาโช่กันเผื่อท่านผู้ชมอยากลอง
อ เดียดีมาก
ไปเดี๋ยวเราไปซื้อ วิลล่า ไปมึงไปเลือกขนมเลยเดี๋ยววันนี้ผมจะจัดให้ ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับอาหารเม็กซิกันไปแล้วแต่คนไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ แต่จริงๆมันเป็นอาหารที่อร่อยมากนะบ้านเราชอบไปเข้าใจผิดว่าแม่งคืออาหารอินเดียไม่เกี่ยวกันเลยคนละเรื่องเลยเม็กซิกันอร่อยนะแล้วมันสุขภาพดีด้วยนะจริงๆถ้าแบบดีต่อสุขภาพด้วยเดี๋ยวผมทำให้ดู อืม ผักกาดแก้ว มะเขือเทศ อืม
หนูรู้ชะตากรรมตัวเองแล้ววันนี้
ใช่ รู้ไว้ก็ดีแล้วว่าสับใช่ไหม
ใช่
หอมใหญ่ หอมแดง ด้วย มะนาว
อ๋อหอมแดงใหญ่หอมแดงเล็ก หอมแดงใหญ่
อืม ผักชีตอนเด็กผมกินไม่ได้เลยนะผักชีอ่ะเออแต่ไม่มีใครเป็นเหมือนกูวะรู้ว่าตอนเด็กๆอ่ะกูเป็นอีสุอีใสอ่ะแล้วกูต้องไปแช่น้ำผักชีต้มอ่ะเนี่ยเลยไม่มีแผลเป็นเลย
เออ
work นะแต่คือกินผักชีไม่ได้มาสิบปีอ่ะมีใครเคยเป็นป่ะ
เออลอง
แบบเป็นผักเป็นอีสุอีใสแล้วแม่ให้แช่น้ำผักชีอ่ะ
เอาเฮ้ย
sour cream ชีส อ่ะส้มอันไหน เอาอันไหนอันนี้ไหม
นี่ก็ได้
หนึ่งอัน
Devil spicy
โอเค เอาโดริโตสอันหนึ่งไหมโอเคไป ยินดีต้อนรับสู่รายการครัวอ้ายฟานนะครับ วันนี้เราจะมาทำนาโช่กันนะครับท่านผู้ชมช่วงนี้ดังมากเลยนะครับ มีหลายคนอยากให้ทำก็มาทำให้นะครับ แล้วก็ช่วงนี้ร้านที่มีน้องคนหนึ่งเขาทำขายอยู่ดีมากเลยนะเขาชวนเขาติดต่อทาง ไอ จี มาชวนไปด้วยนะ แต่ผมยังไม่มีเวลาไปเลยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากลองดูนะครับ ก็ไปลองชิมร้านน้องเขาก็ได้นะครับ ร้านน้องเขานี่คือเขาเก่งมากเลยผมชื่นชมเขามากนะแบบไอเดียดีมากที่แบบมาทำอย่างเงี้ยแต่วันนี้ ผมจะมาทำ นาโช่ใส่แบบนั้นให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เพราะว่าทีมงานอยากกิน แล้วก็ผมเป็นคนที่ชอบทำอาหารเม็กซิกันจะเป็นทาโก้อย่างเงี้ยผมทำประจำอยู่แล้วนะครับนาโช่ด้วยนะครับ ผมทำทุกวันอังคารเลยนะครับ หรือว่าทุกครั้งที่ผมหิว แล้วผมไม่รู้จะทำอะไรดี ผมก็จะทำอาหารเม็กซิกันกินนะครับ ส้มรู้ดีเพราะว่าผมไปซูเปอร์จะไปแวะซื้อประจำนะครับเนี่ยอย่างอาทิตย์นี้ผมกินมาสองวันแล้วเนี่ยอย่างแรกเราตัดอะโวคาโดก่อน ช่วงนี้ส้มก็จะสับพวกหัวหอม
นาโช่เกิดมาจากอะไรพี่รู้ไหม
ผมไม่รู้เป๊ะๆนะ บอกไว้ก่อนเลย แต่ผมรู้แค่อย่างหนึ่งว่าเม็กซิกันไม่น่าจะกินนาโชน่าจะเป็นแบบอาหารเม็กซิกันที่เขาเรียกกันว่า Tex-Mex ที่ผมเคยบอกก็คือคนอเมริกามันอยู่ชายแดนอ่ะมันก็จะมีอาหารที่แบบ กึ่งอเมริกากึ่งเม็กซิกันอะไรเงี้ยเหมือนแบบกูเป็นคนสมมุตินะเราเป็นคนไทยเนี่ยแล้วเราเราอยู่ใกล้ชายแดนพม่าแล้วกันคราวเนี้ยอาหารที่แถวๆนั้นกินก็จะเป็นเหมือนกึ่งไทยกึ่งพม่าหน่อย feel นั้นอ่ะมันจะเป็นแบบนั้นอ่ะทางอเมริกาก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละเขาเรียก Tex-Mex คือ Texas Mexican ก็คือเหมือนว่ากูคนอเมริกากูก็ชอบกินอาหารอเมริกาแต่ว่าเม็กซิโกมาอยู่เนี้ยกูก็ชอบกินอาหารเม็กซิโกเหมือนกันมันมันรวมกันกึ่งๆนะครับนาโชน่าจะมาจากตรงนั้น แล้วก็พวกทาโก้ที่เรากินกันส่วนมากที่เราชอบกินอาหารเม็กซิกันเราชอบกิน Tex-Mex นะเราไม่ได้ชอบกิน authentic Mexican เลยเว้ย authentic Mexican นี่จะเป็นเหมือนยากหน่อยแบบอย่างจะคล้ายๆอาหารไทย street food ด้วยอย่างเช่นทาโก้ทาโก้เม็กซิโกจริงเป็นแบบไส้ วัวไส้หมูอะไรเงี้ย feel นั้นเยอะหน่อยแล้วก็กินแค่กับมะนาวไม่ได้มีชีสมีอะไรนึกออกไหมอันนี้ผมจะทำกัวคาโมเล่ก่อนนะครับกัวคาโมเล่สูตรผมก็คือจะใส่หอมแดงอะโวคาโดสองลูกพอนะครับใส่หอมแดงบางคนจะไม่ค่อยชอบใส่หอมแดงเยอะแต่ผมชอบนะครับแล้วก็ใส่มะเขือเทศซอยนะครับอย่าซอยเยอะนะเหนื่อยอย่าซอยมากนะเหนื่อยเพราะว่ามันขับผ่านหลายซอยไง
อ๋อโอเค
แล้วก็ผักชี อ่ะเราเอาผักชีนะครับขาดไม่ได้เลยนะผักชีการทำกัวคาโมเล่ห้ามขาดผักชีกับอะไรรู้ป่ะ มะนาว เพราะถ้าไม่มีมะนาวแป๊บเดียวสีน้ำตาลละมันช่วยทำให้ไม่ออกซิไดซ์กับอากาศ นี่แหละครับท่านผู้ชมแล้วเราก็บด พยายามเลือกอะโวคาโดที่ สุกนะครับอย่าเลือกอะโวคาโดที่เหมือนยังไม่สุกนะครับเพราะไม่งั้นมันจะฝาดแล้วมันจะแข็งมากมันจะบดไม่ได้พยายามเลือกสุกที่สุดที่หาได้นะครับหรือว่าสุกลูกนึงสุกปานกลางลูกนึงก็ได้นะครับแล้วก็อย่าบดให้เละเกินนะผมแนะนำในมุมมองผมนะผมชอบแบบให้มันแบบหยาบๆบ้าง นี่แบบนี้แหละ แล้วก็ เกลือ อันนี้ห้ามใส่พริกไทยนะ โคตรไม่เข้าเลยแล้วก็มะนาวนะครับ โอเค แล้วก็ถ้าท่านผู้ชมอยากทำง่ายๆวันนี้ผมก็เลยซื้อมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับมันเป็นผงกัวคาโมเล่นะครับถามว่าผงเนี่ยช่วยอะไรนะครับเพื่อช่วยเพิ่มรสชาตินะแต่จริงๆเนี่ยอย่างแบบผมมีเครื่องเทศอย่างเงี้ยผมไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะครับอันนี้บอกไว้เฉยๆเรามันมีหลายอย่างครับ garlic powder มี onion powder มีอะไรเงี้ยถ้ามีอยู่แล้วไม่ต้องซื้อก็ได้นะแต่เผื่อไว้นะครับอันนี้เราก็เอามาใส่หน่อยมันจะช่วยให้มีรสชาตินะครับก็แค่แบบแต่งรสชาติอะซองนึงประมาณ สี่สิบห้าสิบ บาทนะครับไปซื้อใช้ได้นะครับอันนี้ยกตัวอย่างให้ท่านผู้ชมดูเฉยๆนะครับอันนี้ผมเอาความสะดวกนะครับ ให้คลุกให้เข้ากันนะครับ โอเคลองชิมสิ อร่อยมากเพิ่มเกลือนิดนึง แต่ guacamole มันไม่ควรเค็มนะผมบอกไว้ก่อนมันควรจะเป็นรสชาติแบบมันๆอ่ะมันก็แช่ตู้เย็นไว้ มาคราวนี้เราจะมาทำเนื้อทาโก้นะท่านผู้ชม และหมูด้วยนะครับให้ส้มเนื้อผมแนะนำให้เอาเนื้อติดมันถ้าห้าขีดเนี่ยกินได้หลายคนนะถ้าท่านผู้ชมจะกินแค่สองคนอาจจะเป็นพ่อแม่แล้วก็ลูกสามคนนะครับหรือว่าสองคนผัวเมียอย่างเงี้ยผมแนะนำให้ซื้อประมาณสองขีดก็พอนะเนื้อไม่ต้องเยอะมากเพราะเนื้อเราใส่ทาโก้เรากินอิ่มนะครับผมกินเหลือประจำเลยแต่เผื่อไว้ก็ได้อ่ะสามขีดถ้าสามขีดก็คือติดมันหนึ่งขีดไม่ติดมันสองขีดนะครับ ถ้าเป็นหมูผมแนะนำให้ พ่นน้ำมันหรือใส่น้ำมันนิดนึงนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเทน้ำมันทิ้งได้แต่ถ้าเป็นเนื้อเนี่ยไม่ต้องเพราะเนื้อมันมันมันจะออกมาคนละแบบกันนะครับอย่างหมูเนี่ยใส่ได้เลยจะมันจะทำให้รสชาติของผงทาโก้เข้าไปง่ายกว่า น้ำมันแบบสเปรย์ดีต่อสุขภาพนะนั่นน่ะ และคราวนี้นะครับมันจะมีผงทาโก้แบบนี้ท่านผู้ชมไม่ใช่สปอนนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าท่านผู้ชมไปหาซื้อได้มีหลายยี่ห้อนะเป็นเลือกดูได้เลยผงทาโก้เนี้ยทำให้ง่ายมากท่านผู้ชมมีแค่ผงเนี้ยมันประมาณซองสี่สิบห้าสิบบาทอะใส่ไปตอนที่ ยังไม่สุกนะ แบบนี้กลิ่นจะเป็นแบบเครื่องเทศเครื่องเทศหน่อยนะอย่าดูถูกอย่าไปว่ากลิ่นนะกลิ่นมันจะแบบแรงๆนิดนึงตอนแรกแต่คือมันอร่อยแล้วก็พอทำเสร็จแล้วมันไม่มีกลิ่นหรอกถ้าเรามีของอยู่แล้วเยอะๆอ่ะเราไม่จำเป็นต้องใช้ผงนี้ก็ได้นะท่านผู้ชมถ้าเรามีแบบเครื่องเทศที่บ้านเยอะอ่ะจริงๆมันใช้ถ้าผมแนะนำนะมีพริกพริกแบบ cayenne pepper นะครับแล้วก็พริกป่นละเอียดที่ฝรั่งเอาพริกไทยไปป่นอะละเอียดอะแล้วก็ปาปริก้าแล้วก็ผง onion powder ผง garlic powder แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับแล้วก็ สับให้ละเอียดนะท่านผู้ชมอย่างเงี้ย ให้มันไม่เป็นก้อนใหญ่ๆอ่ะอ่านี่ของส้มนะครับเสร็จแล้วนะครับ
อ๋อเพราะทาโก้เนื้อมันต้องเนื้อมันต้องเป็นแบบร่วนๆอ่ะเนื้อสัตว์จริงๆไม่เป็นก้อนใช่ไหม
ใช่ไม่ควรเป็นก้อนเลยสักอย่างบางคนน่ะอย่างแม่ผมอย่างเงี้ยจะชอบใส่ซอสมะเขือเทศแบบมะเขือเทศอะลงไปด้วยมะเขือเทศเหมือนตอนเราทำซอสพาสต้านะไม่ใช่มะเขือเทศแบบ ketchup นะจะชอบใส่ลงไปด้วยแต่ผมไม่ชอบมันเหมือน chili เกินไปรู้จัก chili ป่ะ chili คือแบบอาหารแบบคาวบอยอเมริกาผมเลยชอบให้มันเป็นแบบนี้มากกว่า โอเค แล้วนี่ท่านผู้ชมเราก็จะมีสามอย่างให้เลือกดูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่กันเอาเลก่อนแล้วกันนะ ผมจะไม่ตัดนิดเดียวนะผมคิดว่ามันทำให้กินง่ายแล้วมันเรามาถ่ายคลิปอะนะผมคิดว่าผมตัดแบบนี้ดีกว่า นี่ นี่ลูกน้องเลือกกันมานะครับแล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย เพสโต้เหรอ รสเผ็ดโอเค อ่า โอเคมาท่านผู้ชม เราจะต้องใช้ของให้ครบนะครับมี sour cream ด้วย sour cream ก็ถูกเหมือนกันนะ สามสิบสี่สิบบาทของไม่ได้แพงนะครับท่านผู้ชมที่ทำนาโช่เนี่ย sour cream อย่าลืมตีก่อนนะครับ มา ซาลซ่าผมเลือกแบบเผ็ดนะครับ มาของส้มคืออันไหนที่อยากกินสุด
ของส้มอันนี้ต้องเลือกอันนี้มา
มา pico de gallo เนี่ย
Pico de gallo
โอเค ใส่นี้นะครับ โอเคแล้วก็ใส่ชีสให้ส้ม ชีสเนี่ยผมแนะนำอ่ะแบบกินแบบนี้นะไม่ต้องไปอบให้มันละลายนะพอมันละลายเสร็จปั๊บอ่ะมันดูดีตอนแรกแต่สักพักหนึ่งไปมันก็จะแข็งแล้วมันไม่อร่อยนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยกัวคาโมเล่นะครับหนึ่งช้อน นี่ เอาสองช้อนก็ได้นี่แล้วก็ sour cream นะครับ โรย เนี่ยส้มน่ากินไหม
โห น่ากินมากเลยอ่ะพี่
ใช่ที่เมืองนอกทำเยอะนะแบบเนี้ย
อืมมีซอสแล้ว
มันจะมีแบบ food truck ที่อเมริกาทำแบบนี้เยอะมาก โอเค แล้วก็มีซอลซ่าหน่อยนะครับ
น่ากินมากเลย
Do you believe me? Do you believe me that I'm a lonely soul? Would you love me? Mm. I've been searching, always wanted more. Can you hear Mm. Do you believe me that I'm a lonely soul? Would you love me? Mm. I've been searching, always wanted more. Can you hear me?
เรามีแรปอันนึงมาท่านผู้ชมเราก็ทำได้แล้วนะ เราแบบไหนๆทำแล้วอ่ะกินทั้งทาโก้กินทั้งนาโช่ไปเลยนะครับ แนะนำเลย
ช่วงสิ้นปีปะเป็นเมนูปาร์ตี้ดีมากเลยเนี่ย
ใช่ แล้วเราก็พับนะครับ อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้
ว้าว
ใช่แล้วเราก็กินแบบนี้ได้เลย อร่อยมาก
เขาต้องเขย่าไหมพี่หรือว่าก็ป้ายอย่างนี้เลย
แล้วแต่
อร่อยอ่ะ
ที่อเมริกาเขากินอย่างเงี้ยเยอะ
อืมนะ
ทำแบบนี้เยอะอยู่แล้ว เอาเอาไปให้ก็ได้นะเป็น TikTok ดัง
อืม
แต่ผมชื่นชมน้องเขาที่เขากล้าเอามาทำแล้วทำที่เมืองไทยมัน work ไง เดี๋ยวทำเลเนื้อก่อน ให้ทีมงาน อืม
โอ้โห อันนี้น่ากินมาก
น่ากินไหมทำให้ลองทำกันดูนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกินร้านน้องเขาด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ใครอยากให้ผมทำเมนูอะไรนะครับ ถ้าผมชอบเดี๋ยวผมทำให้ดูครับ อยากให้ทีมงานไปกินก่อน เพราะวันนี้เขาอยากกินมาก นี่คือเมนูที่เขาเลือกเลยครับ ทำง่ายมากครับผู้ชม ลองทำกันดูนะครับ
อืม เดี๋ยวอันนี้อ่ะ